สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจิตจะมาพูดถึงนะคะ ต้นไม้มงคลจิ๋วนะคะหกต้นไม้มงคลจิ๋วที่กำลังได้รับความนิยมนะคะ อันนี้ต้นแรกนะคะ เรียกว่าต้นเทียนมหาลาภนะคะ ก็จะมีโบผูกสีแดงนะ เชื่อว่าปลูกแล้วจะช่วยเสริมการเงินนะคะอ่าเสริมโชคลาภเนาะอ่าพอถ้าเราเปลี่ยนใส่กระถางอันนี้เรียกว่ากระถางรดน้ำอัตโนมัติก็จะน่ารักมากเลยอ่าอันนี้หมุนให้ดูเนาะ อ่าอันนี้เรียกว่าเทียนมหาลาภนะคะ เป็นแบบนี้ ส่วนต้นต่อมาเป็นต้นอะไร ต้นนี้เรียกว่า ช้อนเงินช้อนทองนะคะ เชื่อว่าปลูกแล้วจะช่วยเสริมการเงินนะคะอ่า เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ ช้อนเงินช้อนทองนะคะ ส่วนต้นต่อมาเศรษฐีนำโชคนะคะ อันนี้จะก็เป็นอีกต้นที่ขายดีมากนะคะ ได้รับความนิยม เศรษฐีนำโชคเชื่อว่าปลูกแล้วจะเสริมโชคลาภนะคะ มีใบ เป็น ออกด่างๆนะคะ แล้วก็จะมีดอกอันนี้เรียกว่าด่างโดยธรรมชาตินะคะ เขาจะด่างแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ ต้นถัดมาเป็นต้น บันไดเศรษฐีนะคะ หรือบางทีก็จะเรียกว่า บันไดสวรรค์นะคะ แต่สมัย ก่อนจะเรียกว่าต้นตีนตะขาบนะคะ อันนี้บันไดเศรษฐีนะคะ ต้นไม้จะชอบร่มรำไรนะคะ ส่วนต้นต่อมา อันนี้เรียกว่ารวยไม่เลิกนะคะ จะช่วยเสริมการเงินเสริมโชคลาภนะคะอ่าปลูกประดับตรงหน้าบ้านนะคะ อันนี้ เปลี่ยนกระถางแล้วจะโตได้อีกเยอะนะ มีดอกด้วยนะคะด้วยต้นรวยไม่เลิก ส่วนต้นสุดท้ายของวันนี้แนะนำเป็นต้น อ่า เฟื่องฟูเงินนะคะ หรือบางทีเราจะเรียกว่าต้น เปเปอร์โรเนียนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเรียกว่าเฟื่องฟูเงินนะคะ ซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์มาก ใบจะเป็น ขอบสีขาวๆนะคะ อ่ะ อันนี้ใครยังไม่มีนะคะ ก็ลองไปหา ปลูกดูกันนะคะ เป็นต้นไม้ มงคลนะคะ ที่ถือว่าได้รับความนิยมนะ เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนกระถางแล้วน้องจะน่ารักมากเลย อย่างอัน อันนั้นมันก็จะอยู่ในกระถางสีดำ มันก็จะดูธรรมดาเนาะ พอเปลี่ยนกระถางแล้วน้องๆจะน่ารักนะคะ อ่า วันนี้ก็ลองเสริมฮวงจุ้ยนะคะ ซึ่งสามารถปลูกได้ทั้งโต๊ะทำงานริมระเบียงหน้าบ้านนะคะ คือชอบร่มรำไรนะคะ ดูแลง่ายนะคะ อ่า วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ